สเตอร์สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนนะ รอบที่แล้วสเตอร์สิบสี่ยี่สิบแปดนะครับทุกคนตัดหกร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับทุกคนสเตอร์เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับสิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็อันนี้เป็นสิบสี่ผมว่าถ้ารอบนี้ตัดอีกน่าจะได้ลงมัน ยี่สิบหกยี่สิบห้าแน่เลยนะครับทุกคนนะเออรอบนี้มันก็น่าจะพร้อมแล้วแหละ นะไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็สวัสดีวัยรุ่นวัดม่วงทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาไล่เวฟร้อยสิบกันต่อนะครับหลังจากรอบที่แล้วนะครับ O-ring ขาดอะไรขาดก็รอบนี้คือเราไปแก้กันมาหมดแล้วนะครับก็มาดูนะทุกคนนะตอนนี้จะเป็น สิบสเตอร์สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนนะ รอบที่แล้วสเตอร์สิบสี่ยี่สิบแปดนะครับทุกคนตัดหกร้อยเมตรนะครับรอบนี้เราลงนักปันหนึ่งดูนะครับผมว่า ไม่แน่นะอาจจะตัดนะครับทุกคนนะอาจจะตัดแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าระยะทางมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้คันนี้นะครับทุกคนยังหา top speed ของมันไม่ได้นะ ยังหา top speed ไม่ได้ผมยังไล่ไม่แบบว่ายังไล่ไม่เสร็จนะครับทุกคน ก็ ให้มาดูสเตอร์กันก่อนนะว่ามัน เป็นสเตอร์อะไร นี่นะครับทุกคนสเตอร์เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับสิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็อันนี้เป็นสิบสี่ผมว่าถ้ารอบนี้ตัดอีกน่าจะได้ลงมัน ยี่สิบหกยี่สิบห้าแน่เลยนะครับทุกคนนะ อันนี้คือเป็นสเต็ปแคมตัวเดียวนะครับแคมท่อสเตอร์นะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ถ้า ถ้าเกิดว่ารถพร้อมอะไรแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ test สักสามรอบนะครับทุกคนนะเออดูแบบว่าเพื่อความชัวร์นะสักสามรอบ แต่ว่าผมว่าเออรอบนี้มันก็น่าจะพร้อมแล้วแหละ นะไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวว่า เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีแบบว่า ท้ายสะบัดอะไรพวกนี้ไหมนะถ้าท้ายสะบัดนี่คือแบบว่ารอบเดียวพอเลยนะเพราะว่ามัน มันอันตรายนะครับทุกคนรอบเดียวก็พอเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ตัดไปดูมุมกล้อง GoPro นะครับก็จับ gps กันเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย เร็วเร็ว โอเค เต้น เต้น รถรถ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปวิ่งมาแล้วนะครับ ก็ ผลที่ได้ถามว่าพอใจไหมผมก็ก็ ก็โอเคนะเออ โอเคขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนจาก จากที่ว่าที่แรกนะครับ เป็นสเตอร์ สิบสี่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็มันมันตัดเร็วมากเลยนะหกร้อยเมตรตัดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นประมาณ ครับมันมันเกือบจะตัดนะทุกคนนะแต่ว่ามันหมดทางได้ก่อนนะคือผมกับน้องขี่คนละรอบไปนะครับทุกคน มันจะมีรอบที่สองนะครับทุกคนที่ที่ว่าแบบว่า ชิวหน้านะ ชิวหน้าที่มันหลุดก่อนนะทุกคนนะรอบรอบนั้นคือแบบว่ามันหมดทางนะครับทุกคนมันหมดทางแล้วก็ชิวหน้าชิวหน้าหลุดพอดีครับก็เลยยกซะก่อนนะครับทุกคนก็ได้ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จี นะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จี GoPro ก็ GoPro มันจะแข็งกว่า จี พี เอส โทรศัพท์ประมาณ บวกสองบวกสามนะครับทุกคนก็ประมาณสักถ้าเป็น จี พี เอส โทรศัพท์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จี นะ เออตอนนี้ก็ยังแบบว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เลยทุกคนแล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวผมขอไปลอง test ใหม่นะทุกคนนะเออสเตอร์สิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะแต่ว่าคือแบบว่า ทางมันหาทางที่ว่าแบบว่าไอ้มันยาวกว่าเดิมนะทุกคนนะเออคือบีบแบบว่ายาวๆไปเลยทุกคนฝากติดตามมาด้วยนะครับผมต้องก็จะไล่แบบว่าให้มันถึงสักร้อยสามสิบ จี ก็พอแล้วนะครับทุกคนนะเออนี่ขาดอีกประมาณ ถ้าขาดอีกประมาณ สี่ จี อ่ะทุกคนเออ ขาดอีก สี่ จี ก็จะถึงร้อยสามสิบแล้วนะก็ฝาก เพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากให้ผมใส่สเตอร์อะไรเบอร์ไหนอีกก็แนะนำกันมาได้นะสำหรับใครที่อยากแนะนำนะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ